ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ครัว FM แล้วก็อยู่ด้านข้างนี้กับ CEO ของเรานะครับเดี๋ยวให้แนะนำตัวนิดนึงนะครับ
สวัสดีครับผมดีเจยอดชายนะครับซึ่งเป็น
อ่าฮะ
สื่อมวลชนของจังหวัดกระบี่นะครับแล้วก็เป็นนายกสโมสรไลออนจังหวัดกระบี่ด้วยนะครับวันนี้นอกเหนือจากการที่เราทำร้านอาหารทำ
ครับ อ่าฮะ
ธุรกิจเกี่ยวกับสื่อมวลชนแล้วนะครับเราก็ยังมี
ตัวผลิตภัณฑ์
ธุรกิจเกี่ยวกับสุขภาพด้วยนะครับ
สุขภาพตัวนี้เป็นยังไงบ้างครับกาแฟ
เป็นกาแฟเพื่อสุขภาพทั้งหมดเลยเป็นกาแฟสมุนไพรทั้งหมดเลยนะครับ
อืม อ่าฮะ
อย่างตัวเป็นกล่องที่ผมถือตัวนี้นะครับก็จะเป็นเถาวัลย์เปรียงนะครับมี
เป็นกล่องอ่าฮะ เถาวัลย์เปลี่ยนลักษณะเป็นสมุนไพรยังไงครับ
เถาวัลย์เปรียงเป็นสมุนไพรไทยที่เป็นที่รู้กันอยู่นะครับถ้าคนโบราณจะรู้ว่ามันแก้ปวดเมื่อยแก้อาการอักเสบ
อืม
ซึ่งเมื่อสกัดเถาวัลย์เปรียงมาเพื่อใส่ในซองกาแฟ1ซอง 20 กรัมเนี่ย
อือฮึ อือฮึ
การที่คนมีปัญหาเรื่องปวดข้อปวดเข่านิ้วล็อกเอ็นติดต่างๆเขาก็จะรู้สึกได้
ครับ อือฮึ ช่วยบรรเทาได้อ่าฮะ
นะครับ โดยการกินเป็นกาแฟครับแทนที่ว่าบางคนกินเป็นยากินเป็นสมุนไพรก็จะกลัวนะครับแต่ว่า
อืม อือฮึ
วันนี้เรามากินกาแฟดูแลสุขภาพกันด้วยคือทุกเช้าเนี่ยเรากินอยู่แล้วนะครับอย่างพี่มาพี่ซาร่ามาเนี่ยเราก็รับด้วยกาแฟไปบ้านไหนเราก็รับด้วยกาแฟตัวนี้เป็น
อืม ครับ อือฮึ อืม รสชาติดีมากๆด้วยใช่
รสชาติก็กลมกล่อมนะครับเพราะเรามีถั่วเหลืองเป็นส่วนผสม
อันนี้ถ้าเกิดเป็นตีแบรนด์ในเรื่องของกาแฟที่ใช้เถาวัลย์เปลี่ยนเนี่ย เพื่อสุขภาพอย่างเดียวหรือว่ายังไงครับ
เพื่อสุขภาพนะครับแล้วก็รักษาโรคด้วยแต่เราจะไม่
อะฮะ รักษาโรคด้วย
เน้นคนที่เป็นโรคเจ็บป่วยแล้วมากินอะไรนี้เราอยากจะเชิญชวนคนที่
อืม ครับ
อยากจิบกาแฟนั่งโม้นั่งคุยกันแล้วมากินกาแฟอย่างตัวเนี้ยมันเป็นกาแฟของผู้หญิง
อะฮะ อืม ครับ อะฮะ
นะครับมันจะบอกว่าใส่อะไรบ้างใส่โกดเชียงตังเซียมเป็น
อือฮึ
ดอกคำฝอยนี่ผู้หญิงจะรู้เป็นระบบภายในระบบมดลูกระบบเลือดต่างๆของผู้หญิง
อืมระบบภายใน อือฮึ อืม
อันนี้มี52เป็นถุงอย่างนี้
อืมอันนี้ราคาขายเท่าไรครับ
นะครับ อันนี้ราคาขายถ้าเป็นสมาชิกก็720แต่ถ้าข้างถุงจะเขียนว่า900บาท
อืม อันนี้มีทั้งหมดกี่ซองครับซองย่อย50 ซองก็ถือว่าคุ้มราคาเนาะอะฮะ
52 ย่อย ครับมีผู้หญิงแล้วก็มีผู้ชาย
ครับ อา
ตัวนี้จะเป็น
ของผู้ชายนี่เสริมสร้างยังไงบ้างเอ่ย
กาแฟผู้ชายก็คือสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องต่อมลูกหมากโต
อาครับ
นะครับบางคนพออายุมากขึ้นเนี่ยจะ ฉี่ลำบากแหละฉี่ติดนะครับฉี่ไม่ค่อยออกก็คือต่อมลูกหมากโตนะครับแต่เรากินตัวนี้เป็นกาแฟกระชายดำโสมเกากี้เห็ดหลินจือนี่จะช่วยในเรื่องของการบรรเทาต่อมลูกหมากโตรวมไปถึงเรื่องของระบบ
อะฮะ อือฮึ อืม อะฮะ
ลูกอัณฑะของท่านชายทั้งหมดว่าอย่างนั้นนะครับแล้วเมื่อทุกอย่างมันแข็งแรง
อือฮึ
นะครับท่านชายก็จะแข็งแรงไปด้วยนะครับเป็นคนที่มีพลัง50ซองเหมือนกันนะครับอันนี้ขายข้างถุง
อืม 50ซองเหมือนกัน
1,000 แต่ว่าสมาชิกก็800 บาท
โอเคอะถ้าเกิดใครสนใจสามารถติดต่อที่ไหนเอ่ย
นะครับ ใช่ สนใจก็มาที่ร้านอาหารครัว FM
ครับอยู่ถนนอะไรครับ
ถนนอุตรกิจหน้าโรงแรมกระบี่มาริไทม์เมืองกระบี่นะครับ
อะฮะ ถ้าสนใจอยากจะเป็นสมาชิกสมัครที่ไหนครับ
เป็นสมาชิกก็ในเพจ Facebook ของ ดีเจยอดชายได้เลยนะครับ
ครับตามตัวเลย
หรือตามตัว
อะฮะเดี๋ยวเราจะขึ้นไว้ให้
ดีเจยอดชายหรือโทรที่ 081 477 0130 ได้เลย
อือฮึ ครับ โอเคฝากไว้ด้วยนะครับกับกาแฟคุณยอดชายนะครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
นะครับ
Love that takes you.